อนุทิน ชี้ให้เกียรติประชาชน ประชามติยกเลิก MOU กัมพูชา ไม่ใช่ผลักภาระ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงนโยบายรัฐบาลให้มีการทำประชามติยกเลิก MOU กัมพูชาหรือไม่ เราต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ไม่ได้เป็นการโยนภาระให้ประชาชน แต่เป็นการให้เกียรติมากกว่า เรื่องอะไรที่มีความแตกต่างทางความคิด และเป็นความสนใจเกี่ยวข้องกับอธิปไตย ความมั่นคงของประเทศ ซึ่งทอดยาวมานาน ก็เลยอยากถามประชาชน หากผลการศึกษาออกมาแล้ว ชัดเจนว่าไม่เป็นประโยชน์กับประเทศไทย และประเทศไทยได้เปรียบอะไรเลย อะไรที่ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชา เราก็เว้นไว้ เราเลือกประเทศไทยก่อน ดังนั้นถ้าหากชัดเจนก็อาจจะเลิกเลยก็ได้ ขอย้ำว่านี่เป็นการให้เกียรติประชาชน ถ้าถามผม ผมทำเอง ผมเลิกไปแล้ว